มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ อยากเป็นแอร์มากๆเลย แต่ไม่พร้อมนะ อยากเป็นแอร์แต่ไม่เก่งภาษา อยากเป็นแอร์แต่ไม่สวย อยากเป็นแอร์แต่ไม่มั่นใจในตัวเอง อยากเป็นแอร์แต่กลัวไม่กล้าลงมือทำทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันคือข้ออ้างที่จะทำให้น้องไม่ได้เป็นแอร์ ยิ่งน้องคิดแบบเนี้ยโอ้ไม่พร้อมเลยค่ะ ฉันไม่สวยเลยค่ะ ฉันไม่มั่นใจ ฉันไม่เก่งภาษา จิตของน้องอ่ะ มันก็จะสะกดจิตว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนอย่างนั้น ฉันไม่เก่งนะ ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ ไม่ปรับเป็นแบบ เฮ้ย ถ้าไม่เก่ง แล้วจะทำไงให้เราเก่ง อยากเป็นแอร์แต่ว่าไม่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ต้องคิดใหม่ค่ะ ต้องเปลี่ยนคำพูดเป็นว่า อยากเป็นแอร์จะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ เฮ้ยทำยังไงดีอะให้พูดภาษาอังกฤษให้ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ บางคนบอกว่า อยากได้รถเบนซ์จังเลย อยากมีรถเบนซ์จังเลย แต่ว่าไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์อยากได้รถเบนซ์แต่ไม่มีตังค์จิตของเขาจะสะกดไว้แล้วว่า เฮ้ย อยากได้รถเบนซ์แต่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์สุดท้ายก็เป็นไงคะ ซื้อไม่ได้ เช่นกันค่ะ ถ้าน้องอยากจะเป็นแอร์นะคะ ปรับ mindset ใหม่ ทุกคนสามารถทำได้ มันอยู่ที่ว่าน้องลงมือทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง ง่าย ๆเลยค่ะ เคล็ดลับของครูฝ้ายนะคะ ลงมือทำสู้ไปกับมัน เปลี่ยนสิ่งที่เป็นอุปสรรคของเราเป็น แล้วเราจะทำยังไงให้เราได้สิ่งนั้น แล้วน้องจะได้ในสิ่งที่น้องต้องการแน่นอนค่ะ